คาแรนโช
มีอยู่ตอนเดียว
อันนี้ใช่โป๊ยเซียนแคะไหมคะ โป๊ยเซียนแคะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาตามหาต้นคาซูล่า วันนี้นะคะเราจะมาตามหาต้นคาซูล่าที่ครั้งก้อนดูไว้ดูซิจะยังอยู่ไหม โอ้ยดูพื้นที่แฉะมาก แฉะขนาด คาซูล่า นี่ ไหน นี่ เห็นบอ
ออกดอก นี่ก็ออกดอก
อะไรลืมชื่อละ
วันนั้นหนูถามลุงบอกคาซูล่า
ไหน
เนี่ย
แคทูรามอีกอย่าง
เหรออันนี้มันอะไรอะ มีต้นเล็กไหมอะคะ
ไม่มีอะไม่ได้แยกเลย
เหรอ
มันเป็นตระกูลตะบองเพชรตระกูลยูโฟเบีย
เดี๋ยว ไม่ใช่คาซูล่า
มันเป็นตระกูลยูโฟเบีย
อ๋อ
เหมือน จำได้ไหมที่มันจะม
ตระกูลยูโฟเบีย
ียูโฟเบียกระดูกมังกรขาวกับกระดูกมังกรเขียวอ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันก็จะคล้ายๆมันจะเป็นตระกูลเดียวกันกับไออะไรนะ ไอ ไอ
ลุงขายเท่าไหร่นะ
ชวนชมยักษ์อ่ะ
ขายอยู่800
ชวนชมยักษ์เหรอ
ตระกูล
800
เดียวกัน
ลุงบอก
มันเป็นนาคราช
อืมอืม พวกนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
พวกนาคราชที่แบบ ถ้าเป็นต้น
อ๋อเป็น
นาคราชต้นเล็กเขาก็จะแตกกอเยอะๆอะ
800 บาท พับโครงการค่ะ
มีอยู่ตอนเดียว
อันนี้ใช่โป๊ยเซียนแคะไหมคะ ไม่ใช่
ใช่นู่นไง
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอโป๊ยเซียนแคะ ใช่ไหมลุง
มันก็แคะได้อยู่นะ
อันนี้ไม่แคะ
มันไม่ใช่แคะไหน โป๊ยเซียนแคะ <laughs> เป็นดอกไม่สวยเลยอะลุง
แคะมันก็อย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม โอ้ย my god โอ้ยโป๊ยเซียนแคะ แล้วมันไม่แคะมันจะโตประมาณไหนอะลุงต้นนั้นอะ
มันไม่ได้โตเลย
อืม ไหน ต้นอะไรอะ
คารันโช
คาเลนโช จักบาทถามลุงนะลุงอันนี้กี่บาทเนี่ยลุง คาเลนโช
อันนี้ 80 บาท
อุ้ยมันเลี้ยงได้ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะมีหลายสายพันธุ์
ใช่ไหมจัดค่ะ
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่กว่านี้ก็มีเหรอจัดค่ะ
ไว้ยาว
สวยอ่ะชอบอ่ะ Silver Dragon มันอันนี้150
ออกดอก
บาทหรือเปล่าวะ Silver Dragon ออกดอก อันนี้ Silver Dragon นะคะไม่เคยเห็นดอกมันออกดอกอะพี่น้องจ๋าอุ้ยไหนมันสวยจังเลย
ใช่
โอ้ยหนอโอ้ยหนอ งามแท้ ภายใน1 นาทีเลย
อันนี้ต้นอันนั้นนะเปล่า ดอกสี
วาสนาเลื้อยไงหอบเงินหอบทองอ่ะ
อ๋อเหรอ
ลุงอันนี้ที่วันนั้นบอก500อ่ะเหรอ วันนั้นบอกเท่าไหร่นะ
450
ฮะ
450
450
ต้นเล็ก 200
อ๋อ450ดราก้อน silver
ลงต้นเท่าไหร่เนี่ย
500 บาท วางเลยจ้า
ไม่แพงสวย
500 บาท โอ้ยหลุดจากมือเลยค่ะ โอ้โห
ลุงต้นเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ใช่ค้าเหรอ
ใช่
350 silver อัญมณีแดง ไหนแก้วสารพัดนึกตัวนี้มีตั้ง2ต้นนั้นนะมีต้นลูกมันแล้ว
ลุงขายเท่าไหร่ไม่รู้
วันนั้นถามลุงเท่าไหร่ว่า ลุงไอ้แก้วสารพัดนึกตัวนี้ลุงขายเท่าไหร่อ่ะ
300
300ไหน ลิ้นมังกรแคะ อันนี้เป็นลิ้นมังกรแคะ มาต้นที่บ้านเรามีพอดี เดี๋ยวก็ถางไปใส่ ต้นสายใยรัก เลิศค่ะเลิศสายใยรัก สับปะรดสี ดอกสวยด้วยเนี่ย สีม่วง แต่ดอกมันไม่โผล่ รุ่นนี้น่าจะดอกไม่โผล่ อุ้ยแม่งค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า ป้าทันก็ได้ต้นนี้มา1ต้น นะคะ นี่เขามีหน่อที่จะให้เราขยายพันธุ์ด้วยนะ ได้มา1ต้น อันนี้100บาท อันแสงไม่ได้ อันนี้100บาทจ้ะ แล้วก็ป้าทันก็ได้ขยาย เนี่ยป้าทันก็เด็ดมาจากตรงนี้นะคะ แล้วป้าทันก็มาปลูกไว้ นี่ป้าทันก็มาปลูกไว้ ปลูกเหมือนเราปลูกแคคตัสทั่วไปเลยค่ะ ปลูกได้2ต้น แล้วก็เดี๋ยวรอให้ ตรงเนี้ย เขาโตก่อน โตอีกสักนิดก่อนป้าทันก็จะได้อีกหลายต้นอยู่ แล้วก็ไปดูอีกต้นนึงป้าทันเอาต้นอะไรมา ป้าทันราศีมังกรนะคะป้าทันก็เลยไปซื้อโป๊ยเซียนมาปลูก1ต้นเขาให้ใช้เป็น โป๊ยเซียนแคะแหละแต่ว่าป้าทัน ดอกโป๊ยเซียนแคะมันไม่สวยเนาะป้าทันก็เลยเอาต้นนี้มามันมีสีขาวกับสีแดง จะถูกจะแพงแดงเข้าไว้ป้าทันก็เลยเอาต้นนี้มา1ต้น นะคะ เสริมดวงสำหรับคน ราศีมังกรนะคะป้าทันก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่คอยมาให้กำลังใจติดตามรับชมป้าทันตลอดเวลาเพื่อนใหม่นะคะป้าทันก็ฝากกดติดตาม เมื่อท่านเข้ามาชมแล้วป้าทันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกบ้านทุกช่องจ้า สวัสดีค่ะ